สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำขนมกล้วยถาดค่ะ ค่ะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้าสุกงอม มีกะทิ มีน้ำตาลมะพร้าว มีมะพร้าวทึนทึก มีน้ำตาลทราย มีแป้งข้าวเจ้า มีแป้งมัน แป้งเท้ายายม่อม มีเกลือ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นเราจะมานวดแป้งก่อนนะคะ แป้งมันค่ะ แป้งเท้าค่ะ เกลือค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลทรายให้ทำให้หวานแหลมนะคะ ส่วนน้ำตาลมะพร้าวทำให้หวานแบบหวานละมุนนะคะ ผสมกันความอร่อยก็จะพอดีค่ะ จะลงตัวพอดีเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมานวดแป้งกับน้ำตาลให้เข้ากันก่อนค่ะ ค่ะ หลังจากเรานวดแป้งกับน้ำตาลมาได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่กะทิค่ะ เราจะทยอยใส่กะทินะคะ ค่อยๆนวดแป้งไปค่ะ ถ้าใครมีกะทิสดก็สามารถใส่กะทิสดได้นะคะ จะมีความหอมความมันนะคะ ถ้าไม่มีก็กะทิกล่องก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากแป้งและน้ำตาลละลายแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะคลายแป้งนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะวางพักไว้ก่อนค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาเตรียมปอกกล้วยค่ะ เลือกเอาที่งอมๆนะคะ เขาจะได้มีความหวานหอมนะ เอาเส้นใยออกด้วยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาหั่นกล้วยให้ชิ้นเล็กลงนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราหั่น กล้วยชิ้นเล็กลงแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาขยำค่ะ ไม่ต้องเอาละเอียดมากนะคะ เอาพอให้มี เนื้อกล้วยให้เคี้ยวนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรา บดกล้วยได้ประมาณนี้นะคะ เขาก็ยังเป็นชิ้นกล้วยอยู่บ้างนะคะ ไม่ต้องเอาละเอียดมากนะ เราจะได้มีรสสัมผัสที่เคี้ยวเนื้อกล้วยด้วยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่ แป้งลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราเท แป้งลงไปหมดแล้วนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ขยำให้เข้ากันอีกทีนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นให้เรานำถาดไปนึ่งก่อนนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นวางพักไว้ก่อน ค่ะ จากนั้นเราจะนำถาดไปนึ่งก่อนนะคะ จะได้ไม่ติดถาดนะ นึ่งสักสิบนาทีนะคะ หลังจากที่รอถาดร้อนนะคะ เราก็จะมาขูดมะพร้าวค่ะ มะพร้าวทึนทึกนะคะ ให้เอาแบบที่กะลาเขายังขาวอยู่นะคะ ไม่ต้องแก่มากนะ กะลาเขายังขาวอยู่นะคะ ก็จะขูดเป็นเส้นๆค่ะ ใช้มือแมวนะคะ ขูด เนี่ยค่ะ ก็จะขูดได้เส้นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กะลาเขาก็ยังขาวๆอยู่นะคะ หลังจากที่ถาดร้อนแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเทขนมลงไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็เทลงไปเกือบเต็มเลยนะคะ เพราะว่าขนมเขาจะไม่ฟูมากนะ เราก็เทลงไปเกือบเต็มเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำไปนึ่งค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ ใส่ใบเตยลงไปเพื่อความหอมค่ะ ขยับถาดให้ตั้งตรงนะคะ ค่ะจากนั้นปิดฝาค่ะ ให้นำผ้าขาวบางปิดตรงฝาหม้อด้วยนะคะ กันน้ำหยดลงหน้าขนมนะคะ จากนั้นเราก็จะนึ่งไฟกลาง สามสิบ นาทีค่ะ หลังจากครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่มะพร้าวนะคะ เราจะโรยมะพร้าวค่ะ จากเราโรยมะพร้าวแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝานึ่งต่ออีก สิบ นาทีนะคะ ไฟกลางเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ครบเวลาแล้วนะคะ เรานึ่งไป สี่สิบ นาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะรอให้เขาเย็นนะคะ ค่ะ หลังจากที่เย็นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตัดแบ่งกันค่ะ ค่ะ ต้องเอามีดแซะข้างๆนะคะ สี่มุมเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาตักแบ่งเลยนะคะ ค่ะ ก็จะสีสวยๆแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาชิมค่ะ ชิมค่ะ อร่อยค่ะ เหนียวหนึบหนับ หวานมันค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ขนมกล้วยถาดเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หวานมันเหนียวหนึบหนับค่ะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ